สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่กดติดตามทาง YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ และสวัสดีแฟนเพจ Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนเพจ Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะครับ ปลายเดือนอีกแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเองนะครับ สิ้นเดือนมาอย่างรวดเร็ว สวัสดีคุณพานุวัฒน์ครับ สวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเร็วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมปลาคาร์ฟสวยๆนะครับโคฮากุและโชว่าในราคา 3,500 บาท และ 7,500 บาทนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ความสุขดีๆสำหรับคนรักปลาแฟนซีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับนายมิวจาก Perfect Koi Farm กับบรรยากาศดีๆสำหรับคนที่รักปลาแฟนซีครับนะครับ เราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และเราเป็นผู้นำเข้าเองนะครับ ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นปลาสวยทั้งหมดจะมาอยู่ที่นี่ Perfect Koi Farm ซึ่งเรานะครับได้คัดสรรปลาสวยจากฟาร์มที่ญี่ปุ่นตรงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นซาไกฟิชฟาร์ม อิซาโคยฟาร์ม มารุยาม่า โมโมทาโร่นะครับ และอีกหลากหลายฟาร์มหลักขึ้นอยู่กับว่าปีนั้นๆ ปลาที่ไหนเด็ด ปลาที่ไหนดังนะครับ ผมไม่สนใจ ผมขอแค่อย่างเดียว ขอปลาสวยเป็นพอนะครับ ใครอยากเลี้ยงปลาแฟนซีครับบ้างเอ่ย ขอเสียงหน่อย วันนี้มีไลฟ์ปลาทองไหมคุณพี่พานุวัฒน์ฮะ คืออย่างนี้ฮะ ปลาทองผมไม่มั่นใจว่า คือวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวัน ถ้าเกิดได้ดูกันจริงๆนี่ บรรยากาศ Perfect Koi Farm เปียกชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นการไลฟ์เนี่ยหนึ่งฟ้านะครับ จะต้องเอื้ออำนวยด้วย บางครั้งไลฟ์อยู่ฟ้าร้อง จบไลฟ์ก็ไม่ได้ มีชิโร่ให้ชมไหมครับ ชิโร่มีเยอะเลยครับ ถ้าเกิดอยากชมปลาเด็ดๆ โดนๆเนี่ยเข้าไปที่ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ ผมได้ทำคลิปชิโร่ไว้ล่าสุดนี้เองนะครับ ชิโร่มีเยอะมาก นะครับชิโร่ขอดูชิโร่หน่อยพี่ตายนะ ชิโร่บ่อนี้นะครับชิโร่เรามีโปรโมชั่นซูเปอร์โปรโมชั่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ผมไม่สามารถตักขึ้นมาได้เพราะไม่ได้อดอาหารนะครับ ก่อนไลฟ์เราจะมีการอดอาหารปลา ซึ่งเราจะเตรียมปลากันว่า วันนี้เราจะไลฟ์บ่อนี้ปลาสายพันธุ์นี้นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องฟอร์มปลานั่นก็คือมีการงดอาหารปลานะครับ ไม่สามารถตักขึ้นมาแบบกระทันหันได้มันอันตรายกับตัวปลา ผมค่อนข้างเป็นห่วงปลาซีเรียสเรื่องนี้มากๆนะครับ แต่ชิโร่เนี่ยฮะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ จากโอโมสโกะนะครับ ชุดนี้เป็นลูกของซีบาจีอานะครับ เป็นปลาสวยคุณภาพสูงใครที่อยากได้ปลาใหญ่ ชุดนี้ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ชุดนี้ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว เป็นปลาที่ดีมากๆ ใครที่อยากได้ปลาใหญ่เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวครับ สวัสดีคุณธีรศักดิ์ครับโคอากุสวยขอบคุณมากๆครับ สวัสดีพี่สุรพงศ์ครับ ขอบคุณสำหรับการพิมพ์สุดปังครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแฟนเพจ Perfect Koi Farm ทุกท่านและสวัสดีผู้ที่กดติดตามทาง YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วย ความสุขดีๆสำหรับคนที่รักปลาแฟนซีคาร์ฟอย่างจริงจังและจริงใจกับที่นี่นะครับ ฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่น และที่นี่ยังเป็นศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟกับบรรยากาศสุดชิลนะครับ ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างป้องกันโควิด -19 ช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้ ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลย พูดถึงเรื่องนี้แล้วหดหู่ทุกทีโควิด -19 นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ชุดชิโร่ในบ่อสินสอดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจิ้มผ่านคลิปนี้เลย ชุดชิโร่นะครับ เริ่มต้นตัวละ 9,900 นะครับ 9,900 นะครับ พี่ไม่ต้องจิ้มผ่านคลิปนี้ฮะ พี่เข้าไปใน YouTube Channel หรือเข้าไปหน้า เพจ Perfect Koi Farm ก็ได้นะครับ ผมอัพ โหลดคลิปไว้ให้นะครับ พี่จะได้ชมเป็นตัวตัวเลย เพราะตอนนี้พี่ชมยังไงมันเลือกตัวปลาไม่ได้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะคือเนี่ยฮะมันจะเลือกยังไง มันเลือกไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ คลิปนี้ผมไม่สามารถตักปลาขึ้นมาอ่างในอ่างได้เพราะว่าอย่างที่พี่เห็นว่ามันเพิ่งทานอาหาร ปลาเพิ่งทานอาหาร มันตักมาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะช้ำอะครับผมค่อนข้างเป็นห่วงปลา แต่ถ้าเกิดพี่เข้าไปรับชมที่เพจ Perfect Koi Farm นะครับผมอัปโหลดไว้ให้พี่เรียบร้อยแล้ว พี่สามารถเลือกได้เลยว่าเป็นตัวไหนชุดไหน ราคาเท่าไหร่ผมระบุไว้ในนั้นเลยนะครับ สามารถเข้าไปใน YouTube Channel ช่อง Perfect ก็ได้คลิปชิโร่นะครับคลิปพี่ยักษ์นะฮะจะเห็นพี่ยักษ์ปลาสายพันธุ์ชิโร่จากฟาร์มโอโมสโกะพี่จะได้เห็นปลาสวยๆนะครับ ซึ่งผมได้แบ่งใส่อ่าง พี่สามารถเลือก ที่ถูกใจได้เลยนะครับ หรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Perfect Koi Farm ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับ กับบรรยากาศฝนพรำ ฝนพรำตั้งแต่เช้าจนบัดนี้ และอีกสักครู่ผมก็มั่นใจว่ามันจะมาอีกนะครับดูจากท้องฟ้าที่มืดสลัวแล้วบรรยากาศตอนนี้ น่านอนเหลือเกิน นะครับไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีแรงนะครับรับทราบครับติดตามพักหนึ่งแล้วประทับใจในความชัดเจนของเจ้าของฟาร์มขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับยินดีครับยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเหมือนกันนะครับผมเป็นคนรักปลาครับผมเป็นคนรักปลาและผมคิดว่าผมเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฉะนั้นผมพยายามถ่ายทอดเรื่องราวที่ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับปลานะครับมาลงในโซเชียลลงใน YouTube นะครับลงในแฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm อยากให้ทุกท่านได้รับชมจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างการไลฟ์หนึ่งครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านไม่ใช่แค่จับโทรศัพท์ขึ้นมาจับไม้เชลฟี่ขึ้นมาแล้วพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่ฮะคือการไลฟ์ตัวปลาเนี่ยหนึ่งอันดับหนึ่งเราต้องเตรียมความพร้อมของตัวปลาเพราะปลาทุกตัวที่ขึ้นสู่กะละมังนั่นหมายความว่าเขาจะมีการขับถ่ายเขาจะมีการคายของเสียเนื่องจากปลาเครียดจากสถานที่ใหญ่ขึ้นมาพื้นที่เล็กค่าน้ำเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนนะครับฉะนั้นเราจะต้อง safety ให้กับตัวปลาฉะนั้นทุกๆการไลฟ์เนี่ยผมจะบอกพนักงานไว้ว่าผมพรุ่งนี้ผมจะทำการไลฟ์บ่อไหนไลฟ์ปลาสายพันธุ์อะไรและเราจะมีการสเปรย์น้ำหรือ flow น้ำและทำการงดอาหารกันครับมันถึงจะ เตรียมขึ้นมา เพื่อสู่การโชว์ได้นะครับอันนี้ผมต้องบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านและกราบขอโทษนะครับที่ไม่สามารถ จับปลาตัวนั้นขึ้นมาให้ดูทันใจได้แต่ถ้าเกิดใครชอบตัวไหน ใครตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากได้ปลาสายพันธุ์อะไรเกรดอะไรนะครับ add ไลน์มาหาผมนะครับ 0863592723 ผมจะมาถ่ายคลิปให้ชม หลายท่าน inbox เข้ามาหลายท่าน inbox เข้ามาต้องกราบขออภัยจริงๆว่า inbox เนี่ยผมตอบช้ามากแอดมินก็ตอบช้ามากเนื่องจาก process งานของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากต้องกราบขออภัยจริงๆแล้วก็ณเวลานี้เราอยู่ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างนั่นก็คือลูกค้าหน้าฟาร์มเราก็ต้องดูแลแต่ว่าเราจัดเป็นคิวไม่ได้ปิดหน้าฟาร์มนะครับแต่ว่าเราจัดให้ทุกท่านรับชมเป็นคิวและห่างกัน safety ลูกค้าสูงที่สุดนะครับ safety พนักงานเรียกได้ว่า safety ทุกคนพนักงานที่ฟาร์มก็จะมีการปิดแมส2ชั้นกันตลอดเวลาในกรณีถ้าเกิดไม่ใครไม่ปิดแมส2ชั้นก็จะใช้ N95 เรียกได้ว่าปิดกันจนหายใจไม่ออกกันเลยทีเดียวอย่างผมนะครับหลังจากผมไลฟ์เสร็จผมก็จะปิดนะครับแต่การไลฟ์ไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยเห็นไหม ไม่มีใครอยู่ข้างผมเลยและทุกคนถ้าผมเดินไปที่อ่างปลานะครับทุกคนก็จะปิดแมสกันเรียบร้อยหลังจากนั้นผมก็ต้องเคารพกฎของทุกคนเหมือนกันผมก็ต้องปิดแมสนะครับ safety ตัวเองนะครับ safety ทุกท่านสวัสดีพี่เอียวเยาวราชนะครับสวยงามมีคุณภาพมากๆครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีพี่จิกรครับสวยมากครับสวัสดีคุณครับคุณมิ้วสวัสดีครับพี่ครับ add ไลน์ไม่เคยได้สักที 92723 เลยครับผม เมมเบอร์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ผมเปิดสาธารณะไว้นะครับ 0863592723 ID Fish and Car Shop ปลาและรถช็อปแค่นั้นนะครับ add ไลน์ไม่ได้เลยผมเปิดสาธารณะไว้ครับไม่ได้ปิดกั้นใดๆทั้งสิ้น ขึ้นทุกคนแค่ member ก็ขึ้นแล้ว วันนี้ฮะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับที่รักปลาแฟนซีครับ ผมตั้งใจนะครับมาไลฟ์ซึ่งหลายคนถามผมว่า Perfect Koi Farm เนี่ยมีปลาอะไรบ้างนะครับ ที่บอกว่าปลา Import จากประเทศญี่ปุ่น ปลาที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีปลาอะไรบ้าง ผมจะบอกพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านอย่างนี้ว่า ผม ชอบปลาสายพันธุ์หลัก สิ่งที่จะมีเยอะและติดฟาร์มตลอดเวลานั่นก็คือโชว่าหรือซันเก้และ โคฮากุนะครับชิโร่ก็มีแต่ชิโร่เนี่ยเป็นปลาเกรดคุณภาพสูงนะครับ ผมจะเลือกปลานะครับแอดมินได้เอา ID Line ขึ้นให้แล้วนะครับในคอมเมนต์ตอนนี้ add ไลน์ Copy และไปวางในการค้นหา ID Line กันได้เลยนะครับผมตอบช้าแต่ตอบชัวร์นะครับ ส่วนใครที่อยากรับชมว่า Perfect Koi Farm มีปลาอะไรกันบ้าง หน้าเพจ Facebook Perfect Koi Farm ผมพยายามอัปเดตให้ทุกวันนะครับ1,500บ้าง 3,500 บ้าง 7,500 บ้างนะครับ เกรด High Quality บ้าง เกรดซูเปอร์บ้างนะครับ และวันนี้ฮะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับ ผมพาทุกท่านมารับชมปลาสวยโคฮากุ 3,500 บาท โคฮากุ 7,500 บาท โชว่า 3,500 บาท โชว่า 7,500 บาท เรียกได้ว่าคลิปนี้ผมเอาใจแฟนเพจ FC ทุกท่านที่ติดตาม Perfect Koi Farm กันอย่างจริงใจนะครับ วันนี้ได้รับชมกันในไลฟ์แต่ไม่ใช่เริ่มต้น 3,500 Perfect Koi Farm มีปลาเริ่มต้นที่ตอนนี้ทำ super sale อยู่ ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาท ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทครับนี่ นี่ เห็นไหม สวยไหม ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทนะครับ เริ่มต้นเลี้ยงนะครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทนะครับ ปลาสวยคุณภาพสูงนะครับ และที่สำคัญคุณได้โคฮากุจากซาไกฟิชฟาร์มไปเลี้ยง คุณได้โชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มไปเลี้ยง ในราคาจ่ายเพียงแค่ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทราคานี้ถูกที่สุดในโลกนะครับ ณ เวลานี้บินไปประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ ในเมลสั่งออนไลน์เข้ามานะครับ ขอเพียงด่านกักกันและกรมประมงเมตตานะครับ ให้ช่วยนำเข้าได้อย่างง่าย ๆนะครับ แค่นั้นเราดีใจแล้วนะครับ นี่ฮะ ปลาสวยคุณภาพสูงในราคาเริ่มต้นเลี้ยงนะครับ ชุดนี้ 1,500 บาท 1,500 บาทสำหรับชุดนี้นะครับ ผมจะคัดสรรและเอาขึ้นมาถ่ายในอ่างทยอยถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ใครที่สนใจ 1,500 บาทไม่พอนะครับ ไม่พอนะครับ 1,500 บาทเมื่อกี้รับชมกันไปแล้ว และมีอีกหนึ่งบ่อนี้บ่อนี้นะครับ 2,000 2,500 บาท 2,000 2,500 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ บ่อนี้นะครับ ราคา 2,000 2,500 บาทครับ พี่ต่ายครับ ขออาหารหน่อยครับ โยนอาหารให้ทุกตัวได้ขึ้น ให้ทุกคนได้รับชมกัน ได้เห็นกันจริง ๆ นะครับ ปลาบ่อนี้ครับ ปลาบ่อนี้ฮะ 2,000 2,500 บาท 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 แต่วันนี้ไม่ขายนะครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทแค่นั้นพอครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 1,500 บาทแค่นั้นพอครับ เอาใจ FC คนที่รักปลาแฟนซีคาร์ฟกันอย่างจริงจังนะครับ วันนี้ 2,000 2,500 บาทผมไม่ขาย ผมขายแค่เพียงตัวละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท สวัสดีคุณเปรี้ยวครับ สวัสดีครับ นะครับ ปลาบ่อนี้นะฮะนาทีนี้ลดเหลือ 1,500 บาทเท่านั้น พรุ่งนี้ผมจะอัปเดตขึ้นหน้าเพจ Perfect Koi Farm ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ได้รับชมกันสำหรับวันนี้ฮะ 3,500 บาทพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังเอ่ย 3,500 บาท สวัสดีพี่รัตนพลครับ สวัสดีครับ 3,500 บาทวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่อะไรดีเอ่ย โคอากุนะครับ โคอากุทีมงานบอกว่าเริ่มต้นที่โคอากุนะครับ ซึ่งจะบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ อย่างนี้ว่าสามารถมาคัดสรรกันได้ที่นี่บ่อนี้ P3 นะครับ 3,500 บาท 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท น้ำใสๆกับปลาสวยๆ อย่างนี้ แต่จะให้ชมกันอย่างนี้ก็กระไรอยู่ จะให้ชมกันอย่างนี้ก็กระไรอยู่ มา นี่ 3,500 บาททุกตัวครับ 3,500 บาททุกตัวครับ big big บัมบัมใหญ่ๆ อย่างงี้บางตัวนะครับไซส์กระโดดไป 40 เซนแล้วนะครับ 3,500 บาท แค่นั้นเองนะครับ ถูกที่สุดในโลกแล้วฮะราคานี้ปลา import จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แค่ภาษีนำเข้าก็ไม่คุ้มแล้วฮะ แต่นายมิวอยากให้ทุกคนได้เลี้ยงปลาสวยนะครับ และจะเห็นคุณภาพของปลาสวยอย่างจริงจัง และปลาพวกนี้มันเมื่อเป็น big body เป็นปลาที่สวยมากใหญ่มาก เรียกได้ว่าเป็นหมอนข้างที่ว่ายน้ำได้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ 3,500 บาท โอ้โห ดูหัวเนี่ยดู body สิ ดูสิ ดูหัวเขาสิครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ นี่คือปลาประเทศญี่ปุ่นนะ และซาไกฟิชฟาร์มเป็น breeder นะครับ ปลาคุณภาพอย่างนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ อดใจกันไหวไหมฮะนะครับ รับชมกันแล้วนะครับ add ไลน์มาอยากได้ปลาสายพันธุ์อะไร ราคาประมาณเท่าไหร่ แจ้งนายมิวหรือไม่ทันใจนายมิวตอบช้าโทรมาเลย 50863592723 นะครับสำหรับชุดนี้ลดราคาเหลือเพียงตัวละ 3,500 บาท big jumbo โคอาโกใหญ่ ๆ อย่างนี้ในราคา 3,500 บาท ถูกที่สุดในโลกแล้วครับ ถูกที่สุดในโลกแล้วฮะ นะครับ ชุดนี้โคอาโกะนะฮะโชว่าพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะ เราอยากเห็นโชว่าในราคา 3,500 บาทกันบ้างว่าเป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ ชุดนี้นะฮะโคโกะนะครับ ลดเหลือเพียงตัวละ 3,500 บาท 3,500 บาทแค่นั้นเองครับ ไม่พอยังไม่หมดนี่ โชว่าจากอิสตาคอยฟาร์มครับ โอ้โห ตัวนี้อนาคตสวยมาก ขอบอกว่าตัวนี้อนาคตสวยมาก นี่นะ ถ้าเกิดดำขึ้นรอบแดงนะเป็นเรื่องนะครับ ชุดนี้นะฮะโชว่านะครับจากอิซ่าโคยฟาร์มนะครับผมลดเหลือเพียงตัวละ 3,500 บาทนะครับลดเหลือเพียงตัวละ 3,500 บาทแค่นั้นเอง ปลาสวยๆ คุณภาพสูงๆนะครับ import จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุ้มโดนใจในราคาที่ลดเหลือเพียง 3,500 บาทแค่นั้นเองครับ 3,500 บาทโคตรคุ้มเลยฮะนาทีนี้นะครับมีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับชุดนี้นะฮะโคกุและโชว่าในราคา 3,500 บาทนะครับ ส่วนใครอยากพบเห็น อยากคัดสรรปลาตัวเป็นๆก็แวะมาที่ Perfect Koi Farm ได้เลยอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า78 แต่อย่ามาวันจันทร์นะ ปิดทุกวันจันทร์นะครับ เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา 10นาฬิกาถึง 19นาฬิกาอยู่ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างนะครับ ป้องกันนะครับโควิด -19 นะครับผมสวยงามมากๆ สวยงามมากๆ โชว่าจากอิซักโคยฟาร์มครับ คุณมิ้วครับ มีเกรดสูงกว่านี้อีกไหมครับ สวัสดีพี่ชาคริตครับ สวัสดีพี่ชาคริตครับ คุณมิ้วมีเกรดสูงกว่านี้อีกไหม มีเปรียบเทียบกันเลย โชว่าเลย โชว่าเลยมา สวยแค่ไหนมา โชว่าชุดนี้นะครับในราคา 7,500 บาทครับ 7,500 บาท โอ้โห มันดุจริงๆ มันดุจริงๆ สีมันดีกว่าจริงๆ นะครับ สีมันดีกว่าเรียกได้ว่าการวาง pattern การวางลวดลายของปลา balance มากนะครับ โอ้โห ชุดนี้ลดเหลือเพียงตัวละ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทมาคัดสรรไปเลี้ยงกันได้เลยมาคัดสรรไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับชุดนี้โชว่าจากอิซักโคยฟาร์มนะครับในราคาเพียงตัวละ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทสวยๆ body ดีๆลวดลายเด็ดๆโดนๆในราคาสุดพิเศษ 7,500 บาทครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับปลาคุณภาพสวยๆขนาดนี้นะครับโอ้โห ชัดเจนนะครับ อ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไปต่อรับชมกันไปแล้วนะครับไปต่อที่โคกุอีกโอ้ ไปอีกฮะบ่อนี้นะครับโคกุนะครับ 7,500 บาทครับลดเหลือเพียง 7,500 บาท big big เบิ่มเบิ่มใหญ่ๆ pattern ลวดลายดีๆกันเลยทีเดียวในราคานี้ 7,500 บาทครับ 12,000 บาทเราไม่ขายเราขายเพียงแค่ตัวละ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทครับเอาใจคนรักปลาแฟนซีคาร์ฟกันอย่างจริงจังนะครับใครที่หลงไหลปลาแฟนซีคาร์ฟ add ไลน์หรือโทรเข้ามาหานายมิวได้เลย 0863592723 นะครับหรือแวะมาที่หน้าฟาร์ม Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า78 นะครับปลาคุณภาพเด็ดเด็ดโดนๆสวยๆอย่างนี้นะครับและเดี๋ยวจบไลฟ์ผมจะทิ้งคลิปไว้นะครับหน้าแฟนเพจ Perfect Koi Farm นะครับสามารถกดติดตามกันได้เลยและอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผมทาง YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยนะจ๊ะ สวยมาก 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 สวยมากและยังมีอีกทั้งบ่อฮะไม่ใช่มีแค่นี้นะครับทุกท่านสามารถแวะเข้ามาคัดสรรจับจองและชมปลากันได้นะครับผมปลาสวยๆในราคาสุดพิเศษนะครับเป็นปลาที่ import จากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวนะครับผม วันนี้ตั้งใจมาไลฟ์นะฮะเพราะหลายคนถามผมว่ามีราคาปลาเท่าไหร่บ้างมีเริ่มต้นนะครับ 1,500 บาทและบ่อนี้นะครับในราคาสุดพิเศษราคาปกติ 2,000 2,500 บาทวันนี้ลดเหลือ 1,500 บาทนะครับชุด 500 บาทหมดแล้วนะครับชุด 500 บาทที่ผมจัดโปรโมชั่นให้ทุกท่านได้เอาปลานอกไปเลี้ยงนะครับหมดแล้วนะครับและด้านบนนะครับสำหรับปลา High Quality นะครับก็ทำโปรโมชั่นลดราคาชิโร่นี่ถูกมากเลยฮะชิโร่บ่อนี้ผมบอกทุกท่านเลยว่าถูกมากชิโร่บ่อนี้นะมาคัดสรรกันได้เลยปลาใหญ่ในราคาสุดพิเศษนะครับบ่อนี้ฮะ บ่อนี้นะครับปลาสวยๆปลาสวยๆบ่อนี้นะฮะลด 50% นะครับจาก 15,000 บาท ลดเหลือ 7,500 บาทขายขาดทุนกันเลยทีเดียวขายขาดทุนกันเลยทีเดียวนาทีนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับเศรษฐกิจไม่ดีใครเศรษฐกิจดีก็แปลกแล้วพูดกันตรงๆนะฮะวันนี้ขายขอต้นทุนคืนบ้างก็ยังดีอย่างบ่อนี้นะครับจากราคาปกติ 30,000 บาทนะครับลดเหลือ 15,000 บาทขายตัดใจกันเลยขายตัดใจกันเลยทีเดียวอย่างน้อยการขายปลาเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องเป็นกำไร เป็นเงินอย่างเดียวนะอย่างน้อยถ้าเกิดเราลดต้นทุนได้นั่นหมายความว่าเราเอาปลาให้ลูกค้าในราคาต้นทุนที่เราซื้อมานะครับอย่างน้อยกำไรที่ผมได้ผมคิดเสมอว่าผมได้รู้จักลูกค้า และลูกค้าได้ปลาไปเลี้ยงและปลาสูงเกรดสูงที่มีคุณภาพนะครับและมันเป็นปลาสวยในอนาคตอย่างที่ผมบอกหลายคนไม่เชื่อหรอกแต่หลายคนเชื่อผมหลายคนไม่เคยมีความรู้หลายคนไม่เคยเลี้ยงปลาแต่พอได้เลี้ยงแล้วติดใจนั่นเองฉะนั้นปลาเมื่อมันมีต้นทุนที่สูงผมยอมขายขาดทุนขายขอทุนคืนบ้างอย่างน้อยค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสียนะครับแต่กำไรที่ผมได้มหาศาลนั่นก็คือผมได้รู้จักลูกค้านะครับผมได้เอาปลาให้ลูกค้าไปเลี้ยงในราคาสุดพิเศษซึ่งปกติราคาประมาณนี้มันขายไม่ได้หรอกครับ แต่วันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีทุกคนรับทราบกันดีนะครับโควิด -19 ไม่รู้จะจบกันเมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบและไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับเพราะจากสถานการณ์ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับและผมเองนะครับ ได้จัดสร้างกิจกรรมขึ้นมา1กิจกรรมดีๆนะครับสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟนะครับผมกับพี่แจ็คแฟนฉันนะครับผมได้เอาปลาพี่แจ็คแฟนฉันมาเป็นปลาทองตอนนี้ที่ระบุไว้ก็คือ5ตัวนะครับมาประมูลกันเราจะประมูลปลาวันที่ เริ่มต้นวันที่3สิงหาคม 2564 และเอารายได้ทั้งหมด ไปช่วย คนป่วยโควิด -19 ไปซื้อยาแจกจ่ายนะครับทุกวันนี้คนล้มเจ็บคนล้มตายตายริมถนนทุกวัน นะครับรถเก็บศพไม่พอที่จะเก็บ มันเป็นภาพที่อนาถที่ผมเอง ทนดูไม่ได้และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทนดูไม่ได้เช่นกันแต่วันนี้อย่างน้อยถ้าเกิดปลาทองและปลาคาร์ฟได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆอย่างน้อยได้ช่วยเหลือมากกว่าการสร้างรอยยิ้มการสร้างรอยยิ้มเรามาไลฟ์ให้คนที่รักปลาทองรักปลาคาร์ฟได้ชมกันแค่นั้นผมถือว่าทุกคนมีความสุขแล้วแต่วันนี้คนไทยอีกหลายคนเดือดร้อนกันมหาศาลอย่างน้อยวันนี้ถ้าเกิดผมได้ทำอะไรปลาทองได้ทำอะไรปลาคาร์ฟได้ทำอะไรเพื่อคนไทยบ้างไม่มากก็น้อยแต่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำผมยังไม่รู้ว่ารายได้มันจะจบอยู่เท่าไหร่แต่อย่างน้อยผมเชื่อว่า มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้ฟ้าทลายโจรราคากระปุกเท่าไหร่แล้ว นะครับ ราคากระปุกหนึ่งเท่าไหร่แล้ว หลายคนป่วยไม่มีฟ้าทลายโจรกิน หลายคนป่วยไม่มียากิน หลายคนป่วยติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ หลายคนป่วยตอนนี้ไม่มีเตียงให้เขานอน ได้แต่รักษาตัวกันอยู่ที่บ้าน ตามมาตรการดูแลตัวเอง เป็นใคร ไม่มีใคร happy หรอกฮะ มีแต่ความโศกเศร้า แต่อย่างน้อยถ้าเกิดปลาทองปลาคาร์ฟมันได้สร้างความสุขดีๆ หรือแบ่งเบา สังคมไทยได้บ้าง ผมยินดี โชคดี ผมได้ร่วมกับกิจกรรมกับพี่แจ็คแฟนฉันทุกคนรับทราบกันดีนะครับ ที่ติดตามแฟนเพจ Perfect Koi Farm และติดตามในส่วนของร้านปลาสวยนะจ๊ะกิ๊วและติดตามในส่วนของ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ ฝากตามเข้าไปนะฮะนะครับ ผมจะเอารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวนะครับ ไปช่วยผู้ป่วยโควิด -19 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ และคลิปต่อไปผมจะมาไลฟ์อะไรให้ทุกท่านรับชมรอติดตาม วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ลาไปก่อนรักษาสุขภาพทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 ผมเชื่อว่า บุญบารมี ต้องช่วยทุกคน ต้องช่วยทุกคน นะครับ บุญบารมีของในหลวงเราต้องช่วยทุกคน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ